เลข2วันละนะครับวันนี้ขออนุญาตบอลสัก5นาทีนะพูดคุยกันหน่อยนะครับก็วันศุกร์นี้มวยวันศุกร์เจอกับกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่แน่นอนว่ากระดูกมวยเข้ารุ่นพี่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเขามาก่อนครับมาก่อนนานด้วย
มาก่อนนานด้วยคือทันเขาตอนไหนบ้างตอนลุมพินีพระราม4ไหม
ครับ ลุมพินีพระรามสี่ก็ทันครับ
เคยเห็นเขาชกไฟกับใครบ้างอะบอล
เห็นสดไม่เคยครับเห็นสดไม่เคยครับ
เห็นในเทป
เห็นในเทปครับ
ไฟกับใครบ้าง
เห็นกับพี่เพชรบุญชูครับพี่ F16 แล้วก็พี่แสนชัยครับ
มาสมัยก่อนที่เห็นเขาต่อยกับ F16 เพชรบุญชูพี่แสนชัยที่ดูว่าเขาเป็นมวยอะไร
เขาก็ได้ทุกลูกครับ
ใช่ไหม
ครับ
และปัจจุบันนี่ก็เดาทางไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ครับ
บางทีเขาก็เป็นมวยฝีมือ
<laughs> บางทีก็เป็นเดินมาเดินไปบู๊ครับ
บางทีก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วถ้าเดาเล่นๆไฟนี่เขาชกกับบอลคิดว่าเขาจะมาแบบไหน
เดาไม่ถูกเลยครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาเล่นก้าวเกเราคงไม่กล้าสู้เขาเนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถืออะไรอยู่ในมือ อ่ะ ก็เรื่องของกัปปิตันแน่นอนเห็นเขาตั้งแต่สมัยเป็นไอ้หนุ่มซินตึงละ
ครับ
นะครับ แล้วเคยเห็นเขาชกไม่เคยเห็นเขาชกสดๆเลย
ไม่เคยครับไม่เคย
ไฟไหนที่เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าโอ้คนนี้ร้ายกาจจังเลยก็ไฟก็เจอพวกที่3คนเนี่ย
ใช่ครับต่อยกับพี่ F16 เตะพี่ F16 เริ่มมวย
อ๋อ
ครับ
ก็ได้เห็นเขามา
ก็เห็นแล้วคิดว่าจะไม่ได้ต่อยกันนะเพราะว่าแต่ก่อนพี่เขาขึ้นไป150กว่าแล้ว
ใช่
ครับแล้วช่วงหลังถ้าไม่มาอยู่เพชรยินดีก็ผมคิดว่าก็ไม่ได้ต่อยกันอะเพราะว่าเขารีบหนักไม่ได้
สมัยที่เห็นนั่นบอลอายุเท่าไหร่แล้ว
ผมยังเด็กๆอยู่เลยครับ ยังต่อย
ช่วงพีคๆเลยไหม ช่วง15 16เลยไหมเด็กกว่านั้นอีกเหรอ
ไม่ครับไม่เด็กกว่านั้นครับ
โอ้ เห็นกันมานานแล้วก็คิดในใจมาเสมอ
ครับ ครับ
ชกกันยากมวยคู่นี้แสงมณีกับดีเซลเล็กหรือว่ากัปปิตันเนี่ยชกกันยาก
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับสุดท้ายท้ายสุดได้มาเจอกัน
ครับ
เนี่ยพิกัดต้องย้ำนะ139นะ
139ครับ
แต่ว่ามีเข็มขัด 140ของ
ใช่ครับ
2 4U เป็นเดิมพัน
ครับของเมื่อวันศุกร์ครับ
ของมวยมันศุกร์เป็นเดิมพัน
ครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันบอลเนี่ยจะถูกโฉลก กับไฟที่มีเข็มขัดเป็นเดิมพันเคยพลาดอยู่ครั้งเดียวเอง
ครับ
กับซุปเปอร์เล็ก
ใช่ครับ
วันนั้นพลาดด้วยเข็มขัด
115ครับ
ของ
ลุมพินีครับ
ลุมพินีอ้าวงั้น ขออนุญาต ทุกสื่อก็ไล่เรียงหมดผมก็ไล่เรียงเหมือนกัน นอกจาก115ลุมพินีที่พลาดซุปเปอร์เล็กแล้วบอลเป็นแชมป์อะไรบ้าง
มีแชมป์ช่องเก้าครับ
ช่อง 9 อัศวินดำเหรอ
แชมป์ทารกเงินล้านครับ แล้วก็แชมป์105 ลุมพินี
เป็นแชมป์มวยรอบเหรอหรือว่าไง
ไม่ครับชิงกับพันพยัคฆ์ตอนนั้นครับ
อ่าฮะ
รุ่น26กิโล
26 กิโลทารกเงินล้านของผู้การเสวก
ครับ ใช่ครับ
แล้วอะไรต่อ
แล้วก็105ครับ
105
105ลุมพินี
105ลุมพินีชิงกับ
ครับร้อย ชิงกับเพชรครับ
ได้จากเพชรอพิมลศรี
ครับ แล้วก็108 108ได้จากเด็ดขาดครับ
108 ลาดดำเนินไหม
ราชดำเนินครับ
ได้จากเด็ดขาดปพงสว่าง
ครับ แล้วก็112 112ราชดำเนินครับแต่ชิงที่ลุมพินีวันนั้นครับ ชนะพยัญชัย
112 ลาดดำเนินแต่ไปต่อยลุมพินีนะซึ่งถือว่าเป็นอีกนัดประวัติศาสตร์กรรมการที่ให้คะแนนก็เป็นลาดดำเนินแต่ไปนั่งที่ลุมพินี
ครับ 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 ครับ
115 ลาดดำเนินชิงที่ลุมพินีได้จากพระจันฉาย
112ครับร้อยครับแล้ว 115ครับ115ราชดำเนินครับ
เอ้ย 112แล้วมีอะไรอีก 115
ชิงกับพี่อินซีขาวที่ราชดำเนิน
115 ลาดดำเนินอินทรีขาวราชานนท์
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วก็แชมป์มวยรอบครับมวยรอบ4คนอะ
มวยรอบ4คนของเพชรยินดี
ของใช่ครับคนที่ว่าเขาจัดลุมพินีวันแรกอะลุมพินีที่ใหม่
มีซุปเปอร์เล็ก
ครับ
มีพี่ 3A
แล้วก็มีซูเปอร์แบงค์ครับ
ซุปเปอร์แบงค์
แล้วก็ผม
แล้วก็ได้แชมป์ไป
ครับ
3 ยกเนาะ
3ยกครับ
ใช่ไหมครับตอนนั้นคือกลับมาจากทีมชาติด้วยไหม
กลับมาจากมวยสากลครับ
นั่นคือแชมป์สุดท้าย
แล้วก็แชมป์ S1 ตอนต่อยกุศกรน้อยครับแชมป์วันธงชัย
S1 ของน้าทรงพิกัดอะไรครับ
112ครับ
112
ครับแล้วก็เป็นแชมป์ ท็อปคิงของ10โลแต่มันเป็นแชมป์ต่างประเทศครับ แล้วก็แชมป์ของทูฟยูรุ่น135ได้จากพี่ไข่มุกขาว
ได้จาก อันนั้นครั้งสุดท้ายไหม
ครับ
คุณผู้ชมไปไล่เรียงเอาเองนะว่ากี่แชมป์ผมไม่ได้นับนะก็คือเยอะเหมือนกันเกือบ10เหมือนกันนะ
<laughs> ก็ได้ 9เส้นครับ
ครั้งสุดอะไรนะ
ได้9เส้น
อ๋อ9อ๋อบอลรับไว้ให้แล้ว
ครับ
ครั้งสุดท้ายกับไข่มุกขาวนี่ปีไหนครับ
เมื่อ2ปีที่แล้วครับ
ปีที่
2ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
ครับน่าจะประมาณ2ปี
อ๋อนี่ก็กลับมามีเข็มขัดเป็นเดิมพันอีกครั้งในรอบประมาณ2ปีกว่าๆนะครับไฟนี้การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างไม่ถามการเตรียมตัวดีกว่ากล้ามเนื้อแปลกไปไหม
ครับ ก็
อัดเวทมากขึ้นเหรอครับ
เพิ่มซ้อมหนักมากขึ้นครับก็เพิ่มหลายๆอย่างเข้าครับ
เริ่มมีหนอกเริ่มแบบว่าเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นปกติเป็นคนที่ไม่ได้มีกล้ามเนื้ออยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ครับเพราะว่ามันไม่หรอกครับช่วงตอนนั้นก็คือมันต่อยน้ำหนักใหญ่แล้วมันไม่ล้มหนักกล้ามเนื้อมันเลยไม่เห็นชัดนะครับ
อันนี้กลับมาชัดมากขึ้น
ครับ
ไฟนี้139นี่ทำทั้งหมดกี่โลครับ
ทำทั้งหมดประมาณปล่อย67ต่อย63 4-5โลครับประมาณ 4
ทำ 4-5 โลบอลน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ครับ 67ครับ
67จะลดลงอีกไหมหรือว่ายืนพื้นตรงนี้นะ
ก็ต้องรอดูครับแล้วแต่ดู
ไปทีละไฟเนาะ
ครับ
ไฟนี้ซ้อมหนักมากขนาดไหนอะครับ
ก็ซ้อมเยอะครับซ้อมหนักครับ
เตรียมตัวดีมากเคี่ยวมากๆเคี่ยวมากี่สัปดาห์ได้
ครับ ก็ประมาณซ้อมหนักๆเลยนะครับอัดหนักๆเลยคือ2สัปดาห์ครับ
อัดหนักๆนี่ปั้มกับใครบ้างอะ
ต้องเหมือนเนี่ยครับพวกเดชศักดิ์น้อยพวกน้องๆในค่ายครับพวกอินซิดาสามสิงห์นะครับ
เดชศักดิ์น้อย สอสมาน
ใช่ครับ
อันนี้ก็หายไปแล้วกลับมาตัวใหญ่นะกี่โลครับ
ใช่ครับ ครับ 77 78ครับ
77 78แล้วมีใครอีกนะ
มี อินทรีทองสามสิงห์แล้วก็จิงซางเนี่ยครับช่วยปั้มช่วยเล่นเชิงครับ
ก็ใหญ่ๆแล้วก็มีชื่อทั้งหมดเลยใช่ไหมครับวันนี้วันพุธละบอลเหลืออีกเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
ครับ เหลืออีก2 ปอนด์ครับ
เหลืออีก2 ปอนด์
ครับ
ก็นิดเดียว
ครับ
2 ปอนด์ก็ไม่ถึง1 กิโล
ครับก็เหลือมาโลนึงครับ
ตีว่าโลหนึ่ง
ครับ
ต่ำสุดตอนคืนทำได้พิกัดเท่าไหร่
ก็ต้องรอดูอีกอะ
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยถ้าต่ำสุดๆเลยทำได้เท่าไหร่
<laughs> ก็เนี่ยครับ37 38 37
30 37 38ยังได้นะ
ครับ
39นี่สวยละ
ก็ไฟต์ที่แล้วต่อย38
อ๋อ เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวคร่าวๆยังไงกับกัปปิตันที่วาดไว้ในหัวว่าจินตนาการไว้ในหัวว่าต้องชกอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยก็เล่นฝีมือ
ก็คือมันเดาพี่เขาไม่ออกสิครับว่าเขาจะมารูปแบบไหนคือเราไปคอยไปแก้เกม คอยไปแก้เกมบนเวทีดีกว่าครับผมเชื่อว่ามวยคู่นี้คือมันวัดไอคิวกันอยู่แล้วอะครับ ไอคิวกันอยู่แล้วคือมันเดาไม่ออกว่าเขาจะมาไงคือเราคอยแก้เกมไปทีละยกดีกว่า ครับ
หลุดนิดเดียวคือจบเลยนะมวยฝีมือเนาะ
คือเราทำร่างกายให้เตรียมพร้อมคือว่าคิดได้ออกได้อย่างเงี้ยประมาณนี้ไว้ดีกว่า ครับ
ก็เตรียมไปให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะให้คิดได้ทำได้
ครับ
ส่วนจินตนาการบนเวทีมองข้ามช็อตไป step 2 3 4เนี่ยวัดกึ๋นกันละ
ครับ
ทั้งทีมงานด้วยแล้วก็บอลด้วยแต่ถ้าเตรียมตัวไว้ไม่ดีคิดออกบางทีทำไม่ได้
ครับ ทำไม่ได้ครับ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างไฟนี้ จะเจอกันไปเจอกันมาแค้วกันไปแค้วกันมาแล้วมาเจอกันจนได้
<laughs> ก
สิ้น็สุดการรอคอยไหมกับแฟนมวย
ใช่ครับคือคนรอดูอยู่เยอะครับ
นั่นน่ะสิ
มันเป็นกระแสฮอตทางโซเชียลด้วยแหละครับเป็นคู่แปลกตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกัน
ครับ
ครับ ก็ ยังไงก็ฝากนะครับฝากดู
เขาถนัดขวาเนาะ
น่าจะ ขวาครับเขาเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
ได้สองการ์ดเลยแต่ถนัดขวาบอลซ้าย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับมีแข้งซ้ายมีจังหวะฝีมือไปถ่ายโปรโมทมาเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมไปถ่ายโปรโมทไหม
<laughs> ใช่ครับโปรโมทรายการมันวันศุกร์เนี่ยครับ
ก็ใครติดตามโปรโมทก็สามารถดูได้วันศุกร์เลย
ครับ
ใช่ไหมครับท่อง True4U หมายเลข24
ครับ
เป็นไงบ้างแฟนคลับจะตามมาเชียร์เยอะไหมไฟนี้
ก็ เห็นบอกว่าไปเยอะอยู่ครับไปเยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นไฟชิงแชมป์ด้วย ครับ
เศษสมานกำชับอะไรบ้างครับมีอัดฉีดอะไรหรือเปล่า
อาชีพอย่างเดียวครับอาชีพอย่างเดียว ก็อาชีพล่วงหน้า200,000ครับ
200,000 ล่วงหน้าต้องชนะนะ
ครับชนะครับแพ้ผมก็ไม่กล้าเอาเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคุณ อะไรนะ
ถ้าแพ้ก็ไม่กล้าเอาเหมือนกัน
<laughs> คิดว่าให้ไปเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเสียกันใจใหญ่ไงแล้วคุณพ่อบอกอะไรบ้างไฟนี้
<laughs> เอาเปล่า ก็ทำออกมาให้เต็มที่ครับ
ครับ
ทำออกมาให้เต็มที่คือพ่อก็พยายามไม่กดดันครับแต่ต้องชนะไง
แต่คุณพ่อก็โหดเหมือนกันนะ
ก็เคี่ยวครับอย่าเคี่ยวก็เคี่ยวเพราะว่าอยากให้ได้ดีครับ
เคี่ยวนะ ครับแกเคี่ยวเหมือนกัน หลังโควิดบอลต่อยไว้กี่ไฟต์แล้วครับ
หลังโควิด
มีชนะใครแพ้ใครบ้างครับ
ไฟแรกแพ้กุหลาบดำครับ
ไฟต์แรกแพ้กุหลาบดำที่วันแชมเปี้ยนชิพนะ
ครับ
ไฟต์ที่ 2
แล้วก็แพ้ตะวันฉายครับแล้วก็มาชนะลุงกิจไฟท้าย
แพ้ตะวันฉาย แล้วก็มาชนะรุ่งกิจไฟต์สุดท้ายก็แพ้2ชนะ
ครับ ครับ
1ที่โดนน็อกนี่เคยโดนใครบ้าง
ก็โดน
ก็กุหลาบดำ
กุหลาบดำครับโดนน็อกกุหลาบดำแล้วก็ตะวันฉายแค่2
ตะวันฉายก็เคยโดน
คนครับ
2คนอ๋อคนแรกในชีวิตคือตะวันฉายแต่ว่าตะวันฉายไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมตะวันฉายจะเป็น
ครับ โดนเตะก้านคอ
อ๋อโดนเตะก้านคอแต่ว่ากุหลาบดำนี่ฝั
ครับ โดนห่มัดครับโดนหมัด
งนี้เลยป่ะ แต่กัปปิตันนี่ดูว่าทนได้ไหม
ก็ต้องรอดู
ก็ต้องทนให้ได้ครับ
ครับมารอดูบนเวทีครับ
<laughs> ทนไม่ได้ก็ต้องทนนะครับอ้าวสุดท้ายบอลฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันศุกร์นี้นะครับ ช่องTrue4U ครับมวยมันวันศุกร์นี้นะครับผมเชื่อว่ามวยคู่นี้
ครับ
สนุกแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันศุกร์นี้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะสิ้นสุดการรอคอยนะครับเป็นคู่มวยที่ผมเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยอยากให้เจอกันอย่างมากเลยนะครับวันศุกร์นี้ True4U หมายเลข24นะครับบอลกับกัปปิตันเนี่ยจะชกเป็นคู่เอกของรายการนะครับล่าสุดมาสัมภาษณ์วันพุธตอนนี้เกินอยู่ประมาณโลเดียวเท่านั้นครับแต่ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับกล้ามเนื้อนะครับรวมไปถึงมัดกล้ามโดยเฉพาะตรงหนอกตรงนี้นะครับดูว่าชัดมากยิ่งขึ้นไฟนี้เตรียมตัวดีครับแล้วก็อัดเวทไปสู้กับความแข็งแกร่งกับกระดูกมวยรุ่นพี่ครับ